And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ ครั้งก่อนเนี่ยผมเอาโรนัลโด R9 ไอคอนตัวปลอมนะฮะไปบวชใน Matchday มาแล้วนะครับ <laughs> คลิปนี้นะครับเอาบอลเงิน 3 ใบนะครับผมแล้วก็ trade เลือกทีมชาติฝรั่งเศส ไม่ใช่ทีมชาตินี่สัญชาติฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสนะครับยังมีซูเปอร์สตาร์ที่หลายคนยังนึกไม่ถึงในเกมนี้นะครับเลือกที่ซีรีอานะครับแล้วก็เลือกสโมสรเวเนเซียนะครับผมนี่ แล้วก็จะเจอนักเตะคนนี้อยู่คนหนึ่งนะครับบอลเงิน CF นะครับผมกด trade มาเลยครับผม เขาก็คือเทียรี่อองลี <laughs> ฝรั่งเศส CF ด้วยนะ เทียรี่อองลีนี่แหละครับผมแต่ผิวสีอาจจะไม่ให้นิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรฮะมันมีในเกมแค่คนเดียวที่ชื่อนี้นะครับผมทีจุดอองลีทีจุดเฮนรี่นะ พอดีเลยค่า fam 100 นะครับ อัพเวลตันทำเวลตันให้เรียบร้อยนะครับเราจะเอาเทียรี่อองลีตัวปลอมนะครับไปป่วนใน Matchday เช่นเคยนะครับทำตัน 85 CF นะฮะ เอาละครับ <laughs> ช่วงท้ายภาคแล้วนะครับเล่นอะไรสนุกสนุกดีกว่าครับผม ช่วงนี้เป็น Matchday ทีมชาติพอดีเลยนะครับเราก็จะเล่นทีมชาติฝรั่งเศสนะครับถ้าเป็นสโมสรที่จริงตั้งใจว่าจะเล่นเป็น full อาร์เซนอลนะแต่ถ้าเป็นทีมชาติก็เอาฝรั่งเศสและกันนะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะกด auto pick นะครับสำหรับ ID นี้นะไม่รู้ว่ามีนักเตะฝรั่งเศสเยอะหรือเปล่านะครับ เล่นกับ full ทีมชาติฝรั่งเศสไปเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าฝั่งตรงข้ามจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับ ค่า fam 100ด้วยดีเลยนะครับแล้วตรงตำแหน่งด้วย นะฮะค่าพลังจะเป็นยังไงครับ CF ดูคร่าวๆนะสูงถึง191นะครับเท้าหลักคือเท้าขวาอายุ26 ปีนะครับ CF เป็นตำแหน่งหลักเลยนะครับเหมาะเลยตำแหน่งเดียวกับอองลีเลยนะครับเกมรุก86นะครับ ball control 81นะ จบสกอร์ finishing 86นะครับลูกโหม่ง 92นะครับแต่ speed ช้าหน่อยนะ speed 74นะ speed ต้น76นะครับผมแต่ความแข็งแกร่ง 95 เลยนะครับก็อาจจะคนละสไตล์กับอองลีนะอองลีจะเป็นนักเตะที่คล่องเร็วนะครับผมเกมรุกดีแต่อันนี้แบบช้านะฮะตัวใหญ่นะฮะเล่นลูกกลางอากาศเล่นลูกแข็งนะครับ skill มี rising shot ด้วยนะ first time shot โอเคฮะ เอาละครับ playing style เป็นอะไร target man นะครับผมได้อยู่นะครับได้อยู่อ่ะถือว่าง่ายกว่าโรนัลโดไอคอนครั้งก่อนที่เป็นตัวปลอมนะอันนั้นเป็น DMF นะครับแล้วก็บอลขาวด้วยนะครับผมจะเล่นหน้าคู่กับเอ็มบัปเป้ไปเลยนะครับเดี๋ยวขอจัดทีมนิดนึงนะฮะ ตั้งให้ตรงตำแหน่งนิดนึงนะครับอันนี้ฝรั่งเศสที่พอจะมีนะครับ เอา ปีแลสลงมาดีกว่าจะได้ยุคเดียวกันอ่ะปีแลสลงมานะฮะ ยุคเดียวกันนะครับแล้วก็มีลิซาลาซูนะฮะเอาลิซาลาซูลงมาอ่ะจะได้เป็นตำนานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าซีดานดีไหม <laughs> เอาซีดานป่วนดีไหมครั้งนี้เอาเทลลี่อองลีก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์เสื้อนิดนึงนะครับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะครับเทลลี่อองลีตอนอยู่อาร์เซนอลเนี่ยเขาใส่เบอร์ 14 นะฮะแต่กับทีมชาติฝรั่งเศสเขาจะใส่เบอร์ 12 นะครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนให้ตรงแล้วกันนะครับ อ้าว เกมให้มาเบอร์เป็น 14 นะครับไม่เป็นไรเราจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ 12 นะ จะได้เข้ากับทีมชาตินะครับ 12 เสียดายแบบผิวสีมันไม่ใช่ไงถ้าเกิดผิวสีมันแบบผิวคล้ำนิดนึงนะ skinhead นิดนึงผมว่าได้เลยนะครับผมแค่นี้ก็ไม่เป็นไรแล้วผมว่าแค่นี้ก็ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะตกใจแล้วล่ะครับผมว่าเฮ้ยอองลีมาไงวะอะไรประมาณนี้นะครับไปลุย
The sky is blue
นัด แรกนะครับเจอ
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
อังกฤษ นะฮะ ทีมชาติ อังกฤษเดี๋ยวผมหยุดแป๊บหนึ่งให้เขา แบบเฮ้ย ใครวะหน้าอะไรเงี้ย <laughs> ก่อนเขี่ยมีชะงักนิดนึงให้เขาดูนิดนึงนะครับว่าผมมีอองลีด้วย
Truly, this is pristine, and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
เป็นอังกฤษแต่ก็ ปนๆมานะครับ
They know it means so much, and they also experience between them a great sense of privilege
เนี่ย ลิซ่าลาซู ดักได้ลิซ่าไปแล้วลิซ่าดักอีกรอบหนึ่ง
at being able
อองลีอยู่ไหนอยู่นี่เดี๋ยวเราปั้น
to attend
สุดๆเดี๋ยวปั้นอองลีสุดๆนะครับ
this most special of games. France with a decent chance here, and there's little doubt about who'll take it.
ได้ฟรีคิกนะเดี๋ยว เปลี่ยน ออง ลีครับ <laughs> ยิงฟรีคิกเลยอองลีก็ยิงฟรีคิกได้นะชีวิตจริงอ่ะ โดยเฉพาะ
We have the first chance from a dead ball situation.
ลูกลักไก่ ใส่แมนยู <laughs> ปั่นลูกนี้โอ้โหปั่นโค้งเข้ามาเฮ้ย เกือบได้ชนคาน
It's hit the upright. And another time.
เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงอองลีอยู่ไหนปั้นสุดๆ
And here's Griezmann.
กิสมัน อองลีอยู่นี่ speed ไปซ้าย แหมช้าไปนิดนึงช้าไปนิดนึง
Zaniolo.
ดักสวยปีแลสมองหาอองลีจับแล้วหมุน ช้าว่ะช้า กิสมัน
Griezmann.
เอ็มบัปเป้ปั้นสุดๆคืนหมุนไปเลยหลุดไหมเฮ้ยทันไม่ทันว่ะ
Mbappe. Well, I'm not quite mild frustration.
ไม่รู้ฝั่งตรงข้ามเขาจะเอะใจบ้างหรือเปล่าหรือเขารู้จักนักเตะคนนี้หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้
And here's Griezmann.
หมุน
Van Dijk gets it back.
กิสมัน ไม่ได้ อัพเวลเลยนะให้อีกจังหวะหนึ่งอองลีได้โอกาสยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบ
He could be in here. He's missed, but toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
ผมว่า เล่นฝั่งซ้ายดีกว่าวะ
World of difference for them.
มา ลาล่า <laughs> ผม มีลาล่าด้วยนะกิสมันแทงช่องนี้
And it's Griezmann. Goalkeeper's ball.
ปั้นสุดๆเอ็มบัปเป้ปั้นรุ่นพี่หน่อยเอ็มโอ้โห
Mbappe. He came in hard, very hard.
เล่นงานออง ลีผมเสียบลอยเลยอะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวลุกขึ้นมาแล้วให้อองลีได้ซัดลูกนี้ติดเซฟอีกโอ้โห
Shooting chance! He's pulled off a
ลูกเตะมุมครับ ปาดเข้าไปอองลีโคก
Tries to get it clear.
แถวสองมีลาล่าจับ <laughs> ลาล่าลิซ่าโอ้โห
Oh, real and a shot!
อองลี กิสมัน ยัดเอ็มบัปเป้อองลีอยู่ไหนอองลีอยู่ไหนม้วนหาอองลีถวายผ่านโอ้โหไม่ถึงนะไปเสียบเขา
Mbappe. Lovely feet. Van Dijk has been caught there, it's a foul.
อีก ไกลเป็นกดสไลด์เฉยเลย
The referee has resisted the temptation to go to his pocket.
ทีมผม เนี่ยมีทั้งลา ล่ามีทั้งลิซ่านะ
It's just a stern lecture.
โอ้ไปเสียบใส่ฟันได้
Ball's out on the left now.
ไปแล้วตั้งป้อม speed ภาพที่คุ้นเคย ริมเส้นกระชากแล้ว fake <laughs> ฝันไหล
That is terrific skill.
หลังหักไปแล้วม้วนกลับมาแล้วปั่นโอ้โหช้าว่ะ
It's anyone's ball. This can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
ปั่น ไป อองลีอยู่ไหน เอ็มบัปเป้ให้อองลี
He could be in here.
ม้วน
To settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
มา พีแลส กิสมันเบิร์นต่อไปแล้วหลุดสิครับเทียรี่อองลี เรียบร้อย เอาแล้วครับเปิดสกอร์แรกได้แล้ว
Finally the breakthrough.
แต่หน้ามันไม่เหมือนไม่เป็นไร มองไกลๆได้ อยู่
You know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
<laughs> ไม่รู้ ว่าฝั่งตรง ข้ามเขาจะคิดยังไงเฮ้ยอ องลี นาที 89นี่ นะ
They really commit forward in numbers too.
เอ้ยนึก ว่าจะเสมอ
It was all very well drilled.
แล้ว แต่เกมยังไม่จบครับลิซ่าดักให้ได้คิมเบม เป้
France take what looks to be a decisive lead.
ลิซ่าแบ็ก ซ้ายลิซ่านะครับแบ็กขวาลา
Well, look, Peter, I feel I've got to stress that there's still time for another, so we can't be too presumptuous yet.
ล่า <laughs> แบ็ก ซ้ายลิซ่าแบ็ก ขวาลาล่า เอาแล้วครับนัดแรกจบด้วยชัยชนะมาเกือบจะ เสมอนะฮะได้เทลลี่อองลีมายิง
That's that. France winning by the only goal.
ได้ในช่วงท้ายนะครับผมสวยงามตามท้อง
Result, no question, the most important thing.
เรื่อง ได้มา 2,200 แต้มนะครับก็ฝรั่งเศสเยอะอยู่อะ
Consequence in this part of the world.
นัดที่2 ครับเจอ
They've been talking about this one for a while, and they have rolled up to it in fantastic numbers.
ฝรั่งเศสเหมือนกัน เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้ว โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่
You should have seen the roads outside the ground have a shot on target.
แบบนี้ นี่ไงลาล่า ผมลาล่าดักได้
And here's Cristiano Ronaldo.
<laughs> ลาล่าดักได้ไป ไป โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไม่ถึงกระแทก
Pass needed to be better than that, and he knows it.
กระแทกขโมยมารอก่อนรอก่อนรอก่อนไปดิอองลีอองลีไปนั่นแหละครับนั่นแหละครับอย่าเสียบนะยิงลูกนี้
Trying to... He's had a shot!
<laughs> เอ็มบัปเป้หลุดแล้วไม่ไปอะรอรุ่นพี่
France are in front!
ปั้นสุดๆชงสุดๆเฮ้ยเทียรี่อองลีดูอะ
That really is so, so impressive.
ได้ช่องแล้วไม่ วิ่งครับรอรุ่นพี่
That's always a great sight.
มาอีกมาอีกมาอีก
Viv.
ไปแล้ว ฝากออง ลีอองลีแตะฝากคืนนั่นแหละครับหลุ
It's found its way to him. Mbappe. He's played it through.
ดอีกหนึ่งลูกขออีกหนึ่งลูกเท้าซ้ายเทียรี่อองลี
They're at it again in double quick time.
โอ้ยไอ
What are your thoughts?
ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเขา
Yeah, teamwork was key to that.
จะคิดยังไงเนาะ
A beautiful piece of engineering. And it's Griezmann.
กริสมันให้เอ็มบัปเป้ปั้นต่อแฮตทริกได้เปล่าแฮตทริกละแฮตทริกลูกนี้
Mbappe. That's a good ball.
ไปแล้วเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้นะไม่ต้องยิงนะเพื่อน
And they're not going to make any further progress now.
เปิดเลยลูกนี้ต้องเปิดใส่หัว
Mbappe.
โขกลูกนี้โขกว่าวไม่ได้ จะเอาแฮตทริกซะหน่อย เอ้ย สะดุดว่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ากดออก โอ้โหเจอเทียรี่อองลีผมถึงกับกดออกเลยเหรอ โอ้โห อ่ะโอเคไม่เป็นไร ได้มาอีก 2,200 แต้มครับนัดที่2 4,500 ต้องอีกนัดหนึ่งนะฮะต้องอีกนัดหนึ่ง
Conditions for the beautiful game.
นัดที่3ครับเจอกับทีมชาติโปรตุเกส
Here, picturesque, idyllic. No doubt one of the best days of...
เราต้อง ยิงให้ได้ทุกนัดอ่ะ
He gets into a stride so quickly and seems to just glide across the turf.
กิสมัน อองลีฝาก
But
ไปเอ็มบัปเป้
when the goal's in front of him, he's also got that cool head.
ให้อองลีลูก นี้ได้ยิงและซ้ายโอ้โห ต้องรีบยิง กิสมัน มาอองลีอยู่ไหนอองลีอยู่ไหน
Vertu.
ข้างหน้าไปแลสโอ้โหธงขึ้นว่ะ
And the assistant referee rightly gives him.
ปั้นสุดๆธงสุดๆย้อนกลับมาเล่นฮะทาร์เก็ตแมน
It's come loose.
เอ้ยย้อนหลังเก็บโอเคเก็บได้อยู่เอ็มบัปเป้ให้อองลีสับขาหลอก
Mbappe.
<laughs> กิสมันยิงลูกนี้
Griezmann has goal!
ใจกว้างหน่อยใจกว้างหน่อยใจกว้างหน่อยยิงไม่ได้ก็จ่าย
Goal! France! And France are in front.
หน่อย ลิซ่า
Vertu.
ไปกิสมันโอ้โหใครเสียบผมอองลี
Hardly anything between the sides, and the score is 1-0.
ซิกแซกแล้ว one two แล้วหลุดเข้าไป speed ตัดเข้าไปด้านใน ขวา
He's gone for it!
ไม่ได้ เทียรี่
He's punchy game here. It's had its moments, and it's 1-0
เอ็มบัปเป้ให้อองลีได้หลุดอีกแล้วขวาลูกนี้ติดแซบอีก
That Kimpembe.
เก็บลาล่า
Fev.
กิสมัน
Griezmann.
เบิร์นสวย
Mbappe.
อีกจังหวะนี้โอ้โหจ่ายไม่ได้อะจ่ายลูกนี้ล้ำแล้ว
Got away.
ล้ำ
Well read, he sorted that out.
อ้าว ระวังครับ ระวังเก็บ
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
คิมเปเป้สวยโอ้
And he has been fouled there.
หัวร้อน แล้วฝั่งนู้นหัวร้อนแล้ว เสียบใส่เลยโรนัลโด เหลืออีก3นาทีครับมงเช็ดมาอ้าวเก็บไม่อยู่ เก็บปีแลสโอเค
France are totally dominant in the middle of the park and no way through zone.
อองลีเรา อยู่ไหนอองลี เอาบอลมาเอาบอลมามุดมุดม้วนม้วนไม่ได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 หลุดว่ะหลุดว่ะ
Found his man. Oh, they could break here.
เฮ้ยนาทีบาป หลุด
What tries a shot!
โอ้ ยเกือบ
Oh, the keeper's done ever so well.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
เกือบโดนช่วง นาทีบาปแต่ยังไม่จบฮะลูกเตะมุมเปิดโรนัลโดโขกเซฟ
Massive leap!
ลาล่าเคียบ <laughs>
Tries to get it clear.
เอ้ยจบโอ้โหชนะ
And there goes the final whistle.
เกือบ เสมอฮะช่วง
Terrific contest.
ท้ายเกมครับแม่นัด นี้เทียรี่
Really might have tipped either way.
ยิงไม่ได้แต่ว่าจ่ายได้หนึ่งลูกนะครับเทียรี่อองลีตัว
The margins were tiny. Just a goal in it.
ปลอม ก็ได้อีก 2,100 แต้มนะครับจบที่3แมตช์นะฮะชนะรวดเลย <laughs> ลาล่าเท่ดีเหมือนกันนะ <laughs> เอาละครับก็สนุกสนุกขำๆนะครับหวังว่าอนาคตนะฮะเทียรี่อองลีจะกลับมาในเกมนะครับผมให้เราได้เล่นกันนะครับใครอยากเห็นตัวปลอมคนไหนในเกมอีกนะครับสามารถคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป
So a dramatic game decided in its very last moments.
ครับสำหรับคลิปนี้ลา ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Well, I squeezed the win out of a draw. Sometimes it comes down to grit and desire and the stubbornness to keep plugging.